แชปเปอร์ หน่วยปฏิบัติการลับถล่มบ้านหินแตก ย้อนไปเมื่อประมาณ 34 ปีที่แล้ว ยาเสพติดระบาดหนักในประเทศไทย และได้ระบาดไปทั่วโลก โดยนายจางซีฟู หรือขุนส่า เป็นพ่อค้ารายใหญ่ยาเสพติดคนสำคัญ ที่ได้ส่งยาเสพติดส่งออกขายทั่วโลก ขุนส่ามีกองกำลังติดอาวุธที่ทันสมัยอยู่หลายพันคน มีฐานที่มั่นอยู่ที่ชายแดนไทยพม่า อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย ขุนส่าบอกกับคนทั้งโลกว่า กองกำลังนี้เขามีไว้เพื่อรบให้กับประเทศพม่า แต่ในขณะเดียวกัน ขุนส่าก็เข้ามาตั้งฐานทัพบัญชาอยู่ที่บ้านหินแตก และในเวลาต่อมาขุนส่าก็กำแหงหนัก คิดว่าแผ่นดินบ้านหินแตกเป็นแผ่นดินของพวกเขา โดยชาวเขาหลายเผ่าตกอยู่ภายใต้อำนาจของขุนส่า จากนั้นเมื่อยาเสพติดเต็มประเทศไทย และไทยยังรับความกดดันจากอเมริกา จนทำให้รัฐบาลไทยตัดสินใจส่งหน่วยกล้าตายแชปเปอร์ จากค่ายปักธงชัย จากกองร้อยต่างๆ จำนวนทั้งสิ้น 39 นาย ก็ไม่ต่างอะไรจากแมงเม่าบินเข้ากองไฟ เพราะกองกำลังของขุนส่ามีทุกหย่อมหญ้าหลายพันคน แต่ในที่สุดวีรบุรุษแชปเปอร์ก็ได้เอาชนะกองกำลังของขุนส่าได้ และมีวีรบุรุษบางท่านที่ต้องสังเวยชีวิตอยู่ในสนามรบ พวกเราเหล่าคนรุ่นใหม่ ขอเชิดชูและให้เกียรติเหล่าทหารกล้าหน่วยแชปเปอร์ ที่ทุกท่านได้เสียสละเพื่อประเทศชาติ และขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง กับญาติของทหารกล้าที่เสียชีวิตอยู่ที่สนามรบด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ